โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พ่อสำนึกดวงวิญญาณกำลังสอนบทเรียนให้กับลูก ขอให้ลูกนั้นจงอยู่ในสำนึกดวงวิญญาณ ความพยายามของลูกคือละเลิกสำนึกล่าง คำถามของเมอร์ลีในวันนี้อะไรคือความเจ็บป่วยอันแรกที่พัฒนาขึ้นมาเมื่อลูกอยู่ในสำนึกล่าง คำตอบนั่นก็คือการอยู่อย่างติดกับอยู่ในรูปและนามของบางคน ความเจ็บป่วยนี้จะทำให้ลูกมีกิเลส และนี่แหละทำไมพ่อพูดว่าฝึกฝนที่จะคงอยู่ในสำนึกดวงวิญญาณ ลูกไม่ควรที่จะมีการติดยึดต่อร่างกายของลูกใดๆให้ละเลิกการติดยึดของร่างกายและจดจำพ่อ แล้วลูกก็จะกลับมาบริสุทธิ์ พ่อนั้นกำลังโชว์ให้ลูกถึงหนทางที่จะเป็นอิสระ หรือทำตัวลูกเองให้เป็นอิสระจากชีวิตของบ่วงพันธะ และมาเป็นผู้ที่ได้รับการหลุดพ้นในชีวิต นี่คือการศึกษาของลูก ภาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกเพื่อที่จะกลับมาสาโทปทาน อย่าได้จดจำใครอื่นใดนอกจากพ่อ ฝึกฝนที่จะกลับมาสู่สำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ จุดที่สองให้มีชีวิตด้วยกัน เหมือนกับน้ำนมและน้ำตาล ให้ได้รับชัยชนะเหนือกิเลสในระหว่างชาติสุดท้ายนี้ แล้วจงมาเป็นผู้พิชิตโลก พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นเป็นดวงวิญญาณพิเศษ ผู้ที่มีประสบการณ์แล้วทำให้ผู้อื่นมีประสบการณ์ของความเพลิดเพลินตลอดเวลา โดยการอยู่ภายใต้ร่มฉัตรแห่งการปกป้องคุ้มครองของพ่อ เมื่อลูกนั้นอยู่ภายใต้ร่มฉัตรของการปกป้องคุ้มครองของพ่อ ลูกก็จะปลอดภัยจากมายาตลอดเวลา มายาไม่สามารถมาภายใต้ร่มฉัตรแห่งการปกป้องคุ้มครองได้ ให้อยู่ห่างไกลจากการต้องทำงานหนัก ลูกลูกอยู่ในความเพลิดเพลินโดยอัตโนมัติ เพราะงานหนักจะไม่ปล่อยให้ลูกนั้นมีประสบการณ์ของความเพลิดเพลินได้ ดวงญาณพิเศษเช่นนั้นผู้ที่อยู่ภายใต้ร่มฉัตรของการปกป้องคุ้มครอง จะอยู่ในความเพลิดเพลินแม้ในขณะที่กำลังศึกษา การศึกษาที่สูงเช่นนั้น เพราะพวกเขามีศรัทธาว่า พวกเขาจะเป็นผู้ชนะทุกวงจร และพวกเขานั้นก็ได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นให้อยู่ในความเพลิดเพลินตลอดเวลา และก็ให้สารของการอยู่ในความเพลิดเพลินนี้กับคนอื่นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ นี่คืองานรับใช้ที่ลูกจะต้องทำ คติพจน์ในวันนี้ ผู้ที่ไม่ได้รู้จักความลับของละครจะขุ่นมัว ผู้ที่ไม่รู้จักความลับของละครจะขุ่นมัว อัจฉะโอมชานติ